โหดโหด
หนังกรอบมาก
หนังอยากไอ้นี่เลยหมูหันเลยโอ้
โอ้ยเฮ้ยนี่
หนัง
โหมัน
มัน
อุ้ยแดกไม่ไหววะ
นี่
โอ้โห
เนี่ย
โอ้
สัตว์
มันเป็นไงไหนดูนี่ดูนี่
แต่มันก็
เหนียวสัตว์
ดึงนี่ดึงนี่
นี่เฮีย เฮีย
สวัสดีค่ะมาพบกับพี่เจี๊ยบในช่อง Hwanjeab Channel นะคะ EP นี้ก็เป็นเดือนธันวาคมเป็นเดือนของวันสิ้นปีใหม่แล้วก็วันคริสต์มาสก่อนจะถึงวันคริสต์มาสเราก็มีเมนูที่เขาฮิตกันในต่างประเทศไม่แน่ใจนะอาจจะใช่นั่นก็คือไก่งวงนี่
ไก่งวงอบเหรอ
ไก่งวงอบอะคงไม่ได้อะเพราะว่าโอ้โหอยากให้ดูไก่มากเลยอะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
คือแบบเราก็ไม่เคยเจอนะไก่งวงเราเคยเจอแต่ไก่บ้านไก่เนื้อไก่ไทยของพวกเราปกติใช่ไหม
อ่า ฮะแค่ขาไก่
นี่ คนเดียวแทบจะยกไม่ไหวอะ
10 ฟโลขึ้น
ดูสภาพ
โอ้โห
ใหญ่มาก
งวงจริง
ตู้อบอะมันจะอบได้ไหมมันอบไม่ได้
เพราะฉะนั้นเลยกลายเป็น
ไก่หมุนใช่
<laughs> กลายเป็นไก่หัน
แต่วัตถุดิบยังคงเป็นแบบไก่งวงสูตรไก่งวงของเขาอยู่ใช่
ไก่อบ แต่เปลี่ยนจากอบเป็นหัน
แค่เปลี่ยนกรรมวิธีในการอบเฉยๆ นี่
อ่ะ
งั้นมาดูวัตถุดิบก่อนดีกว่า
มีส่วนผสม
มีกระเทียมแล้วก็มีพริกไทยดำแล้วก็เนยอันนี้พี่เจี๊ยบใช้เนยเค็มเนาะปกติเขาใช้เนยจืด
เนย แจ๋วเลย
ถ้าใครที่ใช้เนยจืดก็เพิ่มเกลือแล้วก็จะมีแอปเปิ้ล
แอปเปิลนี่ใส่เหรอ
ใช่ยัดในท้องแล้วก็มีอันนี้มะนาวเมลอน
ต้องใช้มะนาวเมลอนเท่านั้น
ใช่หรือจะเป็นส้มเขาเรียกส้มอะไรวะส้มชีซันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเหมือนกันแล้วก็มีหอมหัวใหญ่หนึ่งหัว
หอมใหญ่ ไก่ใหญ่ขนาดนั้นหอมหัวเดียวพอเหรอ
ไม่พอแต่เรามีแค่หัวเดียว อาจจะใช้มากกว่านี้ก็ได้
แล้วแต่ความชอบ
แล้วก็มันจะมีหญ้าไอเขาเรียกอะไรนะโรสแมรี่แต่เราไม่มีเราก็เลยใช้เป็นนี่
ตั้งโอ
ขึ้นช่ายกับ
มันเหมือนกันเหรอ
ไม่รู้ไง ก็เราใช้นี้ก็ได้ไม่เหมือนกัน
อ๋อมันไม่เหมือนกันหรอกเพราะว่าเราอยู่ประเทศไทยเราใช้สมุนไพรไทย
ใช่ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยพี่เจี๊ยบขอโขลกกระเทียมเนยแล้วก็พริกไทยก่อนนะ
เดี๋ยวพี่ก็ไปเอาไฟลนหนังไก่ก่อนนะ
มาเจอกันตอนที่พี่เจี๊ยบทำวัตถุดิบเสร็จแล้วแล้วเตรียมขั้นตอนยัดแล้วก็
มาช่วยกันมาช่วยกันมาช่วยกันโอเค
จ้ะโอเคไป
12 seconds later.
อ้าว
ทำอะไรครับมาคาเมน
โขลกไงโขลกกระเทียม
นี่โขลกกระเทียมเหรอ
ใช่เนี่ยโขลกกระเทียม
กระเทียมอย่างเดียวเลยเหรอ
เดี๋ยวพอละเอียดแล้วเราก็เอาพริกไทยโขลกตามไง
อ๋อใส่พริกไทยเสร็จแล้วก็ใส่เนยโขลกไปด้วยไหมอ๋อ
นี่ โขลกรวมกันเลยนี่พริกไทยเดี๋ยวพี่เจี๊ยบไปเอามาเพิ่มก่อนนะ
ไปเดี๋ยวพี่เผาขนก่อน โอ้ นี่ครับ ตัวมันใหญ่มาก ต่างประเทศเขาจะฮิตมากเลยใช่ไหมช่วงวันคริสต์มาสเนี่ย
แต่ไม่รู้ว่าไก่เขาจะใหญ่เหมือนไก่เราเปล่านะ
แต่เท่าที่ดูเหมือนใหญ่กว่านี้นะ
เราใส่ตู้อบได้เหรอ
เขาตัวอบเขาใหญ่
แต่เราว่าใหญ่มากเลยนะเนี่ย
แบ่งงานกันทำครับตอนนี้
A few moments later.
ทำคลิปนี้ที่ไรเหนื่อยทุกทีเลยครับทุกคนเดี๋ยวต้องไปทำชั้นวางไก่หมุนกันดีกว่าเอาพอดีเลยไอ้น้องชายอยู่ไป
ไปไหน
มาเนี่ยเอาแม่โครมาด้วยคุณ
อะไร
เห็นไหมเนี่ยเมนูคุณเมนูเดียวเนี่ย
โห
เอาถ่ายหน่อยเอาแม่โครกด
ไม่ใช่อะไรเนี่ย
กดไลค์
เดี๋ยวจะเอาไก่มาวางแล้วหมุนหมุนหมุน
ทำอะไรเนี่ย
ไก่ย่าง
ไก่ย่างอะไรวะต้องใช้แมคโคร
ไก่งวงหมุน
ไก่งวงต้องใช้แมคโครด้วยเหรอ
ใช่ไก่มันใหญ่ไง เอาลง เอ้ค่อยลง ค่อยๆลงแถวเลยแถวเลยให้ครั้งนี้หน่อยนี้หน่อย เข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อย อ๋อ นั่นแหละ โอ้โห ได้ป่ะได้ ตรงนี้ได้มากถอยเองถอยเอง หน่อย ลงมา อ๋อเรียบ ไปถอยถอย เฮ้ย แจ๋วว่ะโอเคไป เราไป ปักไก่กันดีกว่า
A few inches later.
รูขุมขนแม่งใหญ่มาก
ตรงหัว น่าเกลียดมาก
มาเริ่มทำกันได้แล้วเพราะว่า
พ่อเดี๋ยวรอรับประทานทีเดียวโอ้โห
โอ้
สงสัยในกระมังจะหมักไม่ได้แล้วว่ะ
ได้ต้องกระมังโน่นกระมังซักผ้าจะหมักอ่ะเก็บยังไงวะเนี่ยไปทำไปเดี๋ยวถ่ายให้ไป
อันนี้
นี่อันนี้ใส่ก่อนนะ
ส้ม
ไม่ใช่ส้มเลมอน
อ๋อใส่เข้าไป
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ใส่เข้าไป
แหกให้
นี่แล้วก็แอปเปิ้ล
แอปเปิลนี่2 ลูกใส่เข้าไป
ข้างใน
แล้วก็ใส่หมดเลยเหรอ
ใส่กลับเข้าไป
โอ้โหรถ10 ล้อ10 ล้อยัดเข้าไป
<laughs> มันใหญ่จัดอ่ะ
ยัดหมดไหมเนี่ย
หมด
ที่มันเป็นสัตว์ใหญ่นะเนี่ย
เฮ้ยเรากินสัตว์ใหญ่เหรอ
บวชพระเขาก็ไม่ให้กินนะเนี่ย
หอมโอ้โหกระเพาะมันใหญ่มากเลยมันยัดของพวกนี้เข้าไปได้
ที่บ้านเรียกกระเพาะเนี่ยรูดาก
เนี่ย
ไม่ใช่ใส่ดิให้มันกินหอมหอม
ยัด
แหกเข้าไป โห
พระคุณ
ไอ้เหี้ยที่ใส่เข้าไปประมาณ2 โลได้อะอ่ะโอเคเอาไม้เสียบวางบนโต๊ะเลย
โหเฮีย
โห
สัตว์ประคองยังยากเลย
เสียบรูตูดเข้าไป
เออ
ต้องเสียบตั้งแต่ตรงนี้อ่ะ
เสียบรูตูดโอ้โห
เหรอ
โอ้ยดูไม่ได้ช่วงนี้เดี๋ยว YouTube แม่งติดเหลือง
ดันดันดัน
เสียวเสียว
ออกไหนวะเนี่ย
ดันดัน
ดันมาดันมาใหญ่มาก
เสียบรูตูด
ระวังข้อมือตัวเองนะอันตราย
หมุนหมุนเข้าไปหมุนเข้าไปหมุนเข้าไปเอามาเสียบมาเมีย
ออกไหนวะเนี่ยโอ้โหดูแต่ละคน
นี่ออกนี่นี่อ๋อ
มาแล้ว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 
เดี๋ยวเอาแทงออกแล้วเนี่ย
ปลายมันแหลมไม่พอลองบาดมือ มาแล
ออก้แล้ว
ว
เข้ามา พอ
ถึงไหนอ่ะอ๋อตรงนั้น
นี่ไง อันนี้หนีบ
อ๋อ
โอ้โห
โอ้
เป็นไง
เฮียใหญ่จัด
เป็นไงครับทุกคน
โอ้ใหญ่จริงเฮีย
เก่งไหม
โอ้โหสีสันมันแสบสายตามาก
สุดยอดนะฮะ มา
อ่ะ
อ่ะอันนี้
เออ
มัด
ไม้แม่งจะไหม้ก่อนนะ
อ๋อ
ไม่จะเหลืออะไรอะไม้อันนี้มันไม่สุกมันไม่ใช่ไม้สด
ใช่
เดี๋ยวก็ดีดหักอยู่แล้ว
พี่เจี๊ยบ
ชะโลม
ละเลงเดี๋ยวระหว่างนี้พี่ไปจุดเตารอ
ขอ
แล้วก็เดี๋ยวหาเหล็กมาอัน
ก่อน
อนุญาตอุ้ย
หนึ่งเสียบนี่ยึดกับตรงนี้มะ
นี่ดำอะไรวะเนี่ย
แม่งรูขุมขนใหญ่
อ๋อทางอย่างเงี้ย ไม่
ใช่
มาก
ไหม้เหรอไม่ทางในอ่ะ
ใช่ใช่ เขาทาแค่ผิวตรงเนี้ยพอแล้วก็ข้างในเป็นผักเป็นพวกสมุนไพรของเขาอะ
อกมัน ตรงเนี้ยมันไอ้นี่
ลม
ข้างใน
เราต้องเจาะเนาะ
เจาะแม่งเลยมีดจุ๊บแม่งเลย
เจาะทำไมอ่ะมันเขามีแต่เขาเป่าลมเข้าไป
เนี่ยแต่เขาเป่าลมเข้าไปข้างในกันนะ
เออเป็ดเขายังเป่าเลย
ให้มันพอง
แล้วเราจะไปเจาะไหม
เป่าเหมือนเป็ดกีตาร์
ใช่
ใช่
ยัดยัดยัด เป็นไง
เท่ากับว่ามันได้ไป200ไอ้คนทำ
โอเค รอย่างที่เหลือ จะอร่อยเปล่าไม่รู้อะ
ต้องอร่อยดิ
แต่ว่าทำยาก
สุกมันอร่อยแน่แต่ก่อนสุกอะมันจะทุลักทุเลขนาดไหนจะลงไปกองกับพื้นเปล่า
นะ
เพราะว่าไม่ต้องใส่ไม้ละกองแม่งไปที่ฐานเลยดีไหมชิวชาติ
พ่ออุตส่าห์มาช่วยแล้วนี่ดูหาที่ยึดให้มันอ่ะไม่งั้นอ่ะหมุนแน่
เชี่ยนี่มันม้าทรงมะเนี่ยแม่งตอกตะปูบานเลย
ไปโห
วางเลยวางเลยโอเค งั้น เดี๋ยวก็รู้ได้แดกไม่ได้แดกเดี๋ยวก็รู้
จะได้กินไหมวันนี้
น่าจะได้อบอะพี่
ต้องถ้าอบต้องผ่าครึ่งว่ะ
หลังจากนี้
อีก 3 ชั่วโมงถ้าไม่สุกเลิก
3-4 ชั่วโมง
แล้วมันติดไหมนะ
พ อเลยไปมารอดูกันว่า3ชั่วโมงจะสุกไหม
อือฮึ
2,000 years later.
คุณเป็นไงบ้าง
ฮะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างสุกยัง
เหลืองแล้ว
ว้าวสีสวยมากเลยน้องๆ
เห็นไหม
อุ้ย
เป็นไง
หนังแตกแล้ว
เป็นไง
อุ้ยน่ากินอ่ะน่ากินอ่ะ
โอ้โหไก่งวงยังไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงนะอาจจะต้องทำน้ำจิ้ม
โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันสุกแล้วดีกว่าเนาะ
แล้วเดี๋ยวมาชิมรสชาติด้วยว่าไก่งวงเนี่ยรสชาติจะเหมือนไก่ไทยไหมเหมือนไก่เนื้อไหมเราก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะตั้งแต่เกิดมาพี่ก็ไม่เคยกินหรอกไก่งวงโอเคครับเดี๋ยวมาลองดูกันครับทุกคนครับ
ใช่ ใช่ โอเค
3 hours later.
คนได้ยังโอ้โห
มืดยังอะ
ได้แล้ว
มืดแล้ว
ถ้ามืดแล้วคงจะได้แล้วแหละ
ใช่ไหมน้ำจิ้มเขาเตรียมพร้อมแล้วนะ
ยุงกัดแล้วแหละ
อ๋อยุงกัดแล้ว
ยกไปผ่าเลย
ไหนๆขอดูไก่ดิ
คุณย้ายโต๊ะไปไว้ข้างต้นคริสต์มาสเลยเพราะว่าเมนูนี้มันต้องมาอยู่คู่กับต้นค้ริสต์มาส
โอ มืดนิดหน่อยอ้าว
หอมยัง
พร้อม
เฮ้ย
ไหน
ได้เวลาแล้วป่ะ
มืดแล้วโอ้ย
ได้
แจ๋ว
โอ้โห
โอ้
โอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย
ย
เรากินแต่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สุกแล้วนะ
เฮ้ยโอ้โห
อืม
โอ้
เป็นไงอ่ะ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยหนังมันคือมันติดอ่ะมันเหนียวมากอ่ะ
หนังหนาเป็นหนังหมูเลย
นะ
โอ้
คุณสาร
ช่วยกัน
โอ้ย
โหดโหด
หนังกรอบมาก
หนังอยากไอ้นี่เลยหมูหันเลยโอ้
โอ้ย
หนัง
โหมัน
เฮ้ยนี่มันมันนี่
โอ้ยแดกไม่ไหววะเนี่ย
โอ้โห
เออโอ้
สัตว์
นี่มันมันหมู
เมื่อไหร่กูจะเบิร์นหมดวะเนี่ย
ยิ้ม
อันนั้นหนัง
ยิ้มยังขยาดเลยอ่ะ เหนียวด้วยเหรอ
เหนียวไหมอุ้ยเหี้ยร้อนร้อนโอ้โห
ร้อนร้อนร้อน
เสียดายของ
เหี้ยมันที่หายเลย
เป็นไง
แต่มันก็
ไหนดูดิ
เป็นไง
เหนียวสัตว์
ดึงนี่ดึงนี่
นี่เหี้ย เหี้ย
ไม่เอา
แต่รสชาติได้อยู่นะ
ต้องความฝั่งนู้น
นี่แค่ตะปูเหรอ
ใช่ใช่โดนของ
เนี่ยอันนี้สะกด
รู้จักพระเยซูเหรอ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่
สะกดวิญญาณไว้
ไก่โดนของ
สะกดวิญญาณไว้
โอ้โห
เอาครับผมไม่กินแล้ว
ได้แล้วโอ้เอ้า
อันนี้
หมูหัน หนังมันคือหมูหันเลย
หนังเป็นหมูหันเลยเหรอ
โอ้
เฮ้ยคุณเดียวสนใจให้คุณเดียวชิม
แต่อันนี้
กินเนื้อยังกินอก
กินได้เยอะ
อยากกินหนัง
ความร้อนลงตกลงไปก็ยังร้อนอยู่
ร้อนนะ
เป็นไงเอาตอนไหน ปีข้างเนี้ยเลาะแล้ว
โอ้ไม่ไหวอ่ะ
เป็นไง
แต่น้ำจิ้มอร่อยป่ะ
หนูดัดฟันหนูเคี้ยวไม่ออก
แล้วทำปีกไก่ย่างขายไหมแล้วขายปีกละ200
โอ้มีขนาดนี้นะ
มันต้องค่อยๆล้อกินอ่ะ
นี่มันก็ยังไม่ค่อยสุกอ่ะ
ล้อกินเอา
ยังสุกไม่จัด พ่อมาลองดูหนังนี่เอาหนังให้พ่อดิ
หมูหันดีกว่า
ฮะ
หมูหันดีๆ
ยังไงก็หมูหันเหรอ
หนังมันหมูหันเลยกินชิ้นหนึ่งไม่เป็นไรชิ้นที่สองเริ่มเลี่ยนจะอ้วกแล้วเนี่ย
จริงปะเนี่ย
จริงมันหนาจัด
นี่มันอีแรงเหรอครับเนี่ย
พ่อพื้นมันหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวต้องชิมนี่นะ
จ้ะ
ทำไมลูก
แปรป่ะ
หมูหันดีๆเลยว่ะ
จริงปะเนี่ยนี่ไก่ไงเป็นหมูหันได้ไงเนี่ย ไก่งวงเนี่ยนะอร่อยแปลกๆดีนะ มาเดี๋ยวพี่ลองชิมบ้างอุตส่าห์นั่งหมุนตั้งแต่5 โมงเย็นหนังแม่งหนาจัด หนังเหมือนเสื้อน้ำมันเลย โอ้โห
เปิดให้มาดูเนี่ย
หนังมันหนามาก เหมือนหมูหันเลย
เดี๋ยวพี่เจี๊ยบชิมเนื้อแล้วกัน
ลองชิมเนี่ย เป็นไง
ก็ไม่ได้เหนียวมากเนาะ
เนื้อไม่เหนียวแต่หนังเหนียวมากเมนูคริสต์มาสวันนี้เป็นไง
ก็ถือว่า
ชิมคนละชิ้นแล้วไปหมดเลยเพราะว่ามันไม่ไหว
มันมากเป็นไก่ที่แบบว่าครั้งแรก
ตัวใหญ่มาก
ใหญ่มากโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Hwanjeab Channel ด้วยนะคะพี่เจี๊ยบจะได้ทำคลิปที่มันแบบอลังการบ้างดีๆออกมาแบบนี้เรื่อยๆ EP นี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายขอไปชำแหละแล้วก็ไปอบต่อนะคะบ๊ายบายค่ะ